ไปค่ะทุกคนเราก็ล่องเรือกันมาถึงภาคมหาสงครามมารินฟอร์ดนะคะทุกคนกับเรือลำใหม่ของเราการรวมตัวของลูก ลุกกี้เราโจซาซุปเปอร์โนวา อ่า โอ้โหมีซุปเปอร์โนวาด้วยเหรอ
ウォーターセブンを出港後、
หลังจากที่เดินทางออกจากวอเตอร์เซเว่น
不気味な海域フロリアントライアングルに迷い込む一味。
ทุกคนก็ได้หลงเข้าไปยังเขตทะเล
そこで
อันน่าพิศวง
ヨミヨミの実を食べた
ฟอร์
骸骨のブルックと出会う。
ฟอเรียน ไทเกอร์
死んで骨だけブルックです。
อ่าผมคือบุ๊ก
どうぞよろしく。
ที่
王下七武海
อืม
月光モリアに奪われた影を取り返したいブルックと共に、
กลุ่มเจ็ดเทพโจรสลัดด้วยโอ้โหพร้อมกับบุ๊กผู้ต้องการนำเงาอ๋
一味はモリアが支配する島スリラーバークに乗り込み、激闘の末モリアを倒すことに成功した一味だが、そこにもう一人の七武海バーソロミュー・クマが現れた。政府の命令でルフィを狙うクマの攻撃で全滅寸前まで追い込まれた一味だが、
อ อืม ให้มาจัดการลูฟี่ด้วย
唯一意識を保っていたゾロの命がけの交渉により
แต่ก็รอดมาได้ด้วยการ
窮地を逃れ。
おい、
เสี่ยงชีวิต
おめえ生きてんのか。
นายยังไม่ตายใช่ไหม
あいつはどこだ。ここで何があった。
เจอหมูนั้นไปไหนแล้ว
何も。
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้น
ブルックを仲間に迎え入れた一味は
ทำไมโซโลทำหน้าแบบนั้นเนี่ย
グランドラインを半周した地点、レッドラインに到達する。新世界に入る下準備のため
อื ม ตำแหน่งเครื่องท้ายของแกนไลน์
シャボンディ諸島へ向かう途中、一味はかつてイーストブルーで戦った魚人ハッちゃんと再会。ハッちゃんと和解した一味は
ฮัดจัง ฮัดจังเป็นเงือก
彼の案内でシャボンディ諸島に上陸する。しかしそこでは天竜人と呼ばれる者たちが横暴な行為を繰り返していた。
อ๋อ เผ่ามังกรฟ้า
天竜人とは
เผ่ามังกรฟ้าคือลูกหลานของเราราชาที่เป็น
世界政府を作った王たちの末裔であり、もし逆らえば
ผู้สร้างรัฐบาลโลก
たちまち海軍大将が派遣されるという。
ว่ากันว่า หาก ขัดขืนก็อืม
そんな彼らとの間にいさかいを起こし、
อื
ハッちゃんが撃たれる。それを目の当たりにしたルフィは激怒し、天竜人の一人を殴り飛ばしてしまう。
ม ต่อยเผ่ามังกรฟ้าด้วยคนหนึ่งกระเด็นโอ้ยมันคือการเปิดศึกเลยเนี่ย
この一大事件は瞬く間に海軍に伝わり、一味は完全に包囲される。
อืม
絶体絶命の状況で一人の男が姿を現した。
อื ม
その麦わら帽子は
หมวกฟางใบนั้น
精悍な男によく似合う。
เหมาะกับนายที่มีความกล้าฉันอยากเจอเธอมานานแล้วบังกี้ดีลูฟี่
会いたかったぞ、モンキー・ディ・ルフィ。
อ่า ไม่ต้องอยากเจอหรอก อืมเลือกตัวละครจะมีวอลกับคิส อ่าเอาใครดีอ่ะ พอๆกันเลยอะ ใครดี อืมเอาคิดละกัน
始まるんだよ、新しい時代が。
หน้าเหมือนซุปเปอร์ไซยาดิ
シャボンディ諸島の各地には、
อีกด้านหนึ่งในเวลานั้น
超新星と呼ばれる
บรรดาโจรสลัด
懸賞金額億超えの
ลุกกี้
ルーキー海賊たちが集結していた。
ที่มีค่าหัวเกินร้อยล้านซึ่งถูกเรียกซุปเปอร์โนวาได้มารวมตัวในจุดต่างๆของหมู่เกาะซาบอดี้อ่า
大変なことになった。
วันนั้นเกิดเรื่องใหญ่แล้วได้ยินว่าพวกหมวกฟางลูฟี่
麦わらのルフィが天竜人をぶっ飛ばしたって。
อัด เผ่ามังกรฟ้าจะเปี้ยวเลย อุ้ยสวยแล้วไง
船の出港準備は？
การเตรียมเรือออกจากท่า และ หัวหน้ากลุ่มโจรสลัดไฟแท่ง คาโปเน่ แก๊งเบส
昨日すでに。
เออ ลูกน้องบอกเรียบร้อยแล้วเมื่อวาน
今すぐ船に向かう。
มุ่งหน้าไปที่เรือเดี๋ยวนี้
大将なんぞに出てこられてたまるか。
ใครจะไปรอให้พลเรืออะไรโน่นโผล่มาล่ะ อ่า
出港準備だけしておけ。
กัปตันแห่งกลุ่มโจรสลัดแดกธงแดง ไปเตรียมออกเรือไว้ก่อน
はい、直ちに。
ครับ จะไปเดี๋ยวนี้แหละ
さて、
เอาละ
誰が出てくるか。
ใครจะเป็นคนออกมา ใครล่ะ
ホーキンス船長。
กัปตันวอคิส วอคิน
落ち着け。
อืม เย็นไว้
今日俺の命日とは出ていない。
วันนี้ยังไม่ใช่วันตายของฉัน กัปตันคนนี้ก็คือพ่อมดบาจิล ออคิน อ่า เจ็ดเทพโจรสลัดใช่ไหมเนี่ย
天竜人を殴っただと。
ยูทัสกัปตันคิช
本気か。
กัปตันแห่งกลุ่มโจรสลัดคิด
噂通りのイカれ具合だな、
ที่ว่าชกเผ่ามังกรฟ้าเนี่ย
麦わらのルフィ。
เอาจริงเหรอ บาดีเดือดตามคำร่ำลือเลยนะหมวกฟางลูเฟ่
大将と今ぶつかるのはごめんだが、
ตอนนี้ยังไม่อยากจะไปต่อยกับพวกพลเอก
挨拶くらいはしてやろうじゃねえか。
แต่ก็แค่ไปทักทายสักหน่อยละกัน อืม
面白えもんを見逃したようだ。
กัปตันเรือแห่งกลุ่มโจรสลัดอาร์คหมอสัญญกรรมแห่งความตายทาฟาก้ารอล
麦わら屋か。
อ่าหมวกฟางงั้นเหรอ
顔を見に行くとしよ
ขอไปดูหน้าหน่อยสิ
予想より海軍の動きが早い。
กองทัพเรือเคลื่อนไหวเร็วกว่าที่คิดแฮะ
う。おい、ドレイクや。
นี่แดช
手伝ってやろうか。
ให้ช่วยไหม
死の外科医
หมอสัญญกรรมแห่งความตาย
トラファルガー・ロー。俺に構う必要はない。
ไม่จำเป็นต้องมาห่วงฉันหรอก อืม เอาเลย จัดไป อือหือ ไอ้ ไดโนเสาร์หรือไงเนี่ย อ่า ก็แค่ต้องฝ่ามันออกไปสินะ แค่นั้นเอง เจ็บเจ็บ
やれやれ。
ไม่ไหวไม่ไหวเย็นชาจังแฮะ อืม
戦闘死亡率
การต่อสู้เปอร์เซ็นต์การตายศูนย์เปอร์เซ็นต์
ゼロパーセント。
ต้องดูดวงตัวเองก่อนต่อสู้หรือไง
迷惑な連中だ。
เป็นพวกที่มีปัญหาจริงๆ
おかげでこっちもただじゃ済まねえ。
ทางนี้ก็พลอยมีปัญหาไปด้วยเลย
カポネ・ギャング・ベッジか。
คาโปเน่เก่งเบสงั้นล่ะ
今俺たちに
ตอนนี้ฉันเห็นว่าดวงชะตาของพวกเรายังไม่ถึงคาดนะ
思想は見えない。
โอเค โอ้โห กายร่างสสูงปี๊ดเลย
トーマの僧。
ร่างสถิตปีศาจ อืม เจ๋งใช่เล่นนะเนี่ย
気味の悪い能力だな。
เป็นพลังที่น่าขนลุกจริงๆนะ
魔術師バジル・ホーキンス。
พ่อมดบาซิลอาคิส อืม
野郎ども、
พวกเราเต็มพร้อมที่จะต่อสู้ไว้ดีแล้วครับหัวหน้า
やり合う準備はいいか。奴らの負けだ。
พวกมันต้องเป็นฝ่ายแพ้ด้วย
兵力差でな。
ความต่างของกองกำลัง กองทัพเรือล้อมโจรสลัดซุปเปอร์โนวาโอ้ยเจ็บเจ็บมา
麦わらのル
มาเลยอัดไปเลยคิส
天竜人を殴るとは正気じゃねえな。
อ่าไป ไปเลย อย่างนั้นแหละจุกจบจบ
風に包囲される前に
ไป
ここを動かなければ。
ลุย ลุยไป อ่า อัดพวกหัวหน้าฐานเลือกให้กระเด็นฝ่าวงล้อมกองทัพเรือ
麦わら屋がどれほどの男か確かめてえ。
อ่าอันนี้เพื่อนเรานะคะทุกคนชื่อว่าแดช
すっかり敵に囲まれてやがる。
อ่า ไป ไปเบล เออ ต่อยไปเลย นั่นแหละ อัด อัด อัดไป ตุ้ม ตุ้ม เออ ไปเลย นั่นแหละ ซัดไป ซัดไป ซัดไปเลย จุกจุก อย่า อย่า อย่า
バジル・ホーキンス、
เออ เออ
動くな、撃つぞ。
เฮ้
ストローマンの出番はなさそうだな。
แกใช้หาปัด ปัดแบบว่าปัดเปลวอะ อ่า ผู้นำปรากฏตัวที่ป่าชายเลนกองทัพเรือโจมตีวอลกระทันหัน โอ้ย เจ็บเจ็บ
面白くねえ展開だな。
อื้อหือ มา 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 เราจัดการหัวหน้าแล้วก็ผู้นำกัน โอ้โห ไปไม่ได้ เดี๋ยวนะ หาทางไปก่อน แป๊บนึง อืม ทางนี้แหละ ไป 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 ออคินก็มาช่วยเราอยู่ทางนี้นะ เฮ้ เลย เลย อ่า ไป ไป ซัดไป ซัดเลย เออ อย่า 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 เออ ต่อยไป ทิป ทิป นั่นแหละ นั่นแหละ ไป อืม คูณสี่ด้วยนะคะทุกคน เฮ้ ไปอยู่ทางนั้นใช่ไหมหัวหน้าฐานเรือ เออ ไป ไป ลุย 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 อัด อัด อัดไป ไป ไป สู้เขาต่อยเลย
倒しても倒しても
อย่า
敵が湧いてく。
อืมไปไปเจอมือเหล็กเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะอือเจอมือเหล็กคิด อืมไปเลยไปเลยอัดอัดอัดเต็มสูบ อ่า ร่วมมือกับวออัด อ่า เฮ้ ไป บางทีฟังก็อ่านชื่อตัวละครผิดก็ขออภัยด้วยเนอะ เออไป นั่นแหละ หืมยังยังยังไม่ตายกันใช่ไหม หืมจุย อย่าจุด
ギャングベッジだな。観念しろ。
ดูทุกอย่างที่เป็นเหล็กเข้าแขนเข้า
海へは出さんぞ。
おめえらの負けだ。
มือเราเพื่อเป็นอาวุธ
兵力差でな。
อ่า อันนี้คือพลังของคิดนะคะทุกคน นั่นแหละลุยลุยเสริมความแข็งแกร่งมาแล้ว อัดไป เออไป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  เฮ้ อุ้ยเหมือนสวนสนุกเลยเนี่ย อ่าหัวหน้าอัดไปอัดไปเลยนั่นแหละ อ่าต่อยไปต่อยไปไปลุยลุยสับ อ่าไปนั่นแหละฟาดงวงฟาดงาฟาดงวงฟาดงาซ้ายทีขวาที เฮ้ รอสยึดป่าชายเลนสำเร็จ ขอบคุณมากรอส อืม อ่า ไปกัน อ่า โอเค ไปกันค่ะทุกคน โอเค นั่นไงลอส อ่าเลือดของเราก็อยู่ข้างหน้าเหมือนกันอ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากันอ้ายระวัง
奥越えのルーキーたちに気をつけろ。
ว้าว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  อ่าอัดไปเลยอัดไปเลย
元少将
อัดไปอย่างนั้นแหละอย่างนั้นอย่างนั้น
ドレイク。
大将
เลยเลยเลยอย่า
教えて。
อย่าไปไปนั่นแหละตะปบซ้ายตะปบขวาตะปบซ้ายตะปบขวาไปเลยอย่างนั้นแหละเรียบ จัดการหัวหน้าด่านเลือดสำเร็จเฮ้ยน่าจะเหลืออีกหนึ่งนะคะทุกคน
これでこの辺りはしばらく安全なはずだ。
ร้อนเริ่มร่วมมือกับคิสโอเค
同じ世代同士、
เอ้ยกวาดไปกวาดไปกวาดไปเลยอ่าได้เลือดบวกห้าร้อย
仲良くやろうじゃねえ。
เอาเลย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 หืมมีแขนเหล็กๆนี่ก็ดีเหมือนกันนะคะทุกคนเมื่อกี้ไปดูดอาวุธมาไงมันก็เลยแขนใหญ่แขนโต อ่าเราต้องไปที่สะพานนั้นให้ได้ เดี๋ยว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 หาทางลงแป๊บอ่าข้าเจอทางลงแล้วนั่นแหละซ้ายทีขวาทีอย่าอย่า อื เป็นไงล่ะเหมือนไหมเหมือนไหม อ้าว หยุด นั่นแหละจัดการหัวหน้าฐานเรือสำเร็จ โอเค
道ができた。
ไปไปตรงนี้คือจุดเทียบท่านะคะทุกคน
今のうちに去るとしよう。
อ่าพวก หอขึ้นถอนกำลังอ้าวทำไมถอนนะ อืมเกิดอะไรขึ้นนะ
逃げた連中につられて海軍が散ったな。好都合だ。
โอ้
進むぞ。
วอเริ่มขึ้นทัพสู่ป่า อันธพาลมุ่งหน้าจุดหมายไปพร้อมวอล รอรอเออ <laughs> ฟังชอบอ่านชื่อตัวละครผิดต้องขอโทษด้วยนะคะทุกคน อายลงไม่ได้ ไปไหนแล้วอ่ะ อ่าใช่ใช่ใช่ต้องตามไปตามไป ไปไป
騒ぎの大きい方に行けば麦わら屋にたどり着くはずだ。
อ่า เฮ้ไปเลย
海軍どもの様子からして
อื มนั่นแหละ
麦わらがあっちにいるのは間違いない。
กวาดไปกวาดไปอย่างนั้นแหละกวาดไปเป็นแผงเลย อ่าจุกจุกจบจบจุกจุกจบจบ อ่าตรงนี้คือป่าอันธพาลนะคะทุกคนนั่นแหละอัดไปซ้ายทีขวาที อืออย่า อ่า เดี๋ยวคุ้มกันเองรอ อ่าเรามาถึงจุดหมายแล้ว เฮ้ กำลังเสริมกองทัพเรือกำลังโจมตีรออย่างกระทันหันเออรู้แล้วเห็นอยู
近くまで敵が多すぎる。
่
これ以上進めねえな。
อายะ อาย อืมคิดก็มาถึงจุดหมายแล้วเหมือนกันอ๋อ อ่าอัดไปอัดไปอัดไปล้มหมุนล้มหมุนติ้ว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 
これ以上は進めねえか。
อ่าไปไปต่อยต่อยต่อยเอ้ยหัวหน้าฐานเรือมีสามคนอ
ユースタス、お前も麦わら屋を見に来たか。
ียะ เฮ้ เป็นไงล่ะ
どんなに浮かれた野郎か、
เป็นไงล่ะ เจอพลังของคิดเข้าไป
この目で確かめて。
อ่าจกเลยไปล่ะ คูม้าปรากฏตัว อือคูม้า
トラファルガー・ロー、
โห ตัวบิ๊กบ้อมเลยเฮ้
ユースタスキッド、
ย
ハイト。
ฉายแสงได้ด้วยเหรอเออเจอพลังลมหมุนลมโดนคูม้าที่ขัดขวางตาการตามหาลูฟี่ให้กระเด็น โอเค
俺の名を知ってんのか。
อย่า จูด เฮ้ย
の島に七武海が。
ไปไป ไปต่อยคูม้าโอ้โหล่างบึกบึน อ้ายมีลำแสงเลเซอร์จากตาด้วยทุกคน อ่าเราใส่ล่างใส่ล่างใส่ไป ระวัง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  ว้ายนี่ก็โอ้ยแขนเราเหล็กหมดแล้วอ่ะ โอ้ยแขนเหล็กหมดแล้ว อืมใช้กำลังไปเยอะทุกคนแขนเหล็กหมดระวังเออไอ ยะยะยะเอ้ยสู้ยากจริงคูมาโอ้ยมีตาลำแสงพิฆาตด้วยอ่ะ เอ้ยยะ อ่าไปไปไปสอยล่าง เอ้ยนั่นแหละนั่นแหละดูดเข้ามาแล้วแขนเล็กมาแล้ว เค ไปตุยตุยตุยอ่า โย ลมมนจืดกองกำลังศัตรู งา ยะ อัดไปเลย ไอ้คูม้าที่ขัดขวางการตามหาลูฟี่นะคะทุกคน ไปไป
俺に命令するな。
เลยเลยเลยตายเอ้ยเป็นไงล่ะเจอลมหมุนคิดไป คูม้าก็ไม่หวั่นแม้หวั่นมามากเอ้ยทำไมคูม้าเอออย่างเงี้ย อายยะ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 ไปไปไปเอออย่างงั้นแหละเอ้ยเออ เออคิดจัดการไปห้าร้อยคนนั่นแหละ มีเซมีเซแล้วใช่ไหมครูมามีเซมีเซ อืมอย่า อ่ะ เฮ้ยครูมาล้มล้มไม่ทีอ่าอ่าสอยสอยอ่าลมหมุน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 ไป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  เฮ้ยจะปล่อยลำแสงจากมือ โอ้ยระวัง อ่าอย่า อ่า ไปอ่าบวกเรือได้ห้าร้อยก็ยังดี ยิงเลเซอร์จากร่างกาย
噂に聞いてた。随分違えな。
โอ้ยมีลำแสงด้วยอ่ะ เอ้ยคูม้าปล่อยลำแสงจากมือเอ้ยเจอลมหมุนคิดไปเป็นไงล่ะอย่า อย่า เอ้ย เออ จัดการด้านบนได้บ้างอ่าอ่าต่อยไปอย่าอย่าอย่า ครูม้าปล่อยลำแสงพิฆาตออกมาสองข้างเลยเราต้องหมุนรอบหมุนรอบอ่าต่อยต่อยต่อยขานั่นแหละเล่นเลยล้างไป เออครูม้าจะหมดกำลังแล้วอย่าสปอร์สยาไปเลย อย่าโอ้ยโดนครูม้าต่อย อย่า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  เอออัดครูม้าไปโอ้ยมันมีเลเซอร์จากมือด้วยอ่ะทุกคน เราก็มีแอร์แบ็กป้องกันตัวเองนะได้แอร์แบ็กใหญ่นะลูก เออไปไปนั่นแหละครูม้าล้มล้มล้มแล้วล้มแล้วเมื่อกี้อ๋อเจอโรมุมพิฆาตอย่า ยะ เออ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะจ้ะจ้ะโอ้ยแอร์แบ็กใหญ่จริง ยะ ไปไปอัดอัดอัดไปอัดไปอย่าแผ่วอย่าแผ่วอย่าแผ่วเออสอยสอยสอย ระวังระวังโอ้ย เราล้มไปแล้วโอ้ครูม้าครูม้าสร้างแอร์แบ็ก เอ้ยอย่าอย่าไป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 อย่างนั้นแหละครูม้าจะสนแล้ว อ่า เลือดแถบบนหมดแล้วเหลือแถบล่างอ่าจัดการครูม้าสำเร็จ เฮ้ย
どうにか撃退できたが、
เอ้ย
七武海とやり合う羽目になるとはな。
โอเค นั่นแหละนั่นแหละเป็นไงล่ะร้องไห้
本当にクマ本人だ。
ร้องไห้เลยใช่ไหมทหารเรือเออบวกเลือดเก็บได้แล้วเก็บไป
まあいい。今は麦わら屋だ。
เอ้ยวิ่ง เฮ้ อ่า
はあ、
ผลการประเมินได้บี
やるもんだな。
นะคะทุกคน อ่า เรียบร้อย เฮ้ คิสปลดล็อก